YouTube และผู้ชมทุกท่านนะครับผม FAN NJYTV นะครับเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Manor of Vampire นะครับเป็นเกมแนว RPG ลงดันแล้วก็ turn-based นะครับเป็นเกมรวมกัน เกมนี้ก็ผ่านมาหลายปีนะครับ ถ้าผมไปดูไม่ผิดใน YouTube มันน่าจะมีคนอัดไปแล้วตั้ง 3 ปีเลยนะครับโคตรเก่า แต่ผมไปขุดเจอมาเลยครับ รู้สึกว่าเกมนี้สเปคต่ำก็สามารถเล่นได้ครับ เนี่ยแล้วนี่ก็มีระบบสุ่มกาชาด้วยนะครับ และนี่ก็คือ quest ที่เราทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับเรากด กดสุ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้คร่าวๆนะครับ เอฟเฟกต์สุ่ม ฟ้ากาก กากแล้วมีก็ระบบอะไรเนี่ย ต้องทำอย่างสื่อสารจะเป็นรายงานคำขอนั่นเป็น quest นั่นแหละครับ200,000เลย โอเคผมจะมาเริ่มทำภารกิจแรกนะครับมีหลายหมวดนะครับ เมืองร้าง อะไรเนี่ยกล่องรางวัล เปิดกล่องกูลืมมาเปิดเลยเนี่ย นี่ก็เต็มหมดเลย ฮีโร่นี่ต้องยาขนาดไหนวะเนี่ย ครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับงั้นผมก็จะมาพาเล่น สมมติครับเอาสักด่านแล้วกันผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อน ไปใช่ ผมอาจจะตัดเยอะหน่อยนะครับเพราะเกมนี้มันจบโคตรนาน นี่ครับเป็นเกมอย่างนี้นะครับนี่อะไรเนี่ยต่อไปที่สามารถขี่โนเพิ่นในการโอเค โอเค skip ไม่ กูไม่ขี่มันนี่ครับนี่คือด่านทั้งหมดนะครับ 1/6 ก็คือนี่คือแผนที่นะครับนี่คือจุดเสียคือ monster นะครับนี่ผมจะเล่นดู กดตรงนี้คือนั่นนะครับกดตี นี่คุณจะเลือกเป็นอย่างนี้ครับนี่ก็คือพื้นที่ว่างสร้างมาอยู่ส่วนนี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันเป็นนี่คือ ulti นะครับกดตรงนี้คือ ulti ได้เลยเพราะผมอัพมันแรงมากอันนี้บ่อน้ำพุเหรียญนะครับ มันจะมีของเก็บให้หมดได้ทุกอย่างเลย ตีได้ไหมเนี่ย นี่คือเป็นนักเวทครับฮิวได้อันนี้ส่วนเป็นสกอร์เปียน ตบตีระยะใกล้ คอมโบครับตอบ เรียกคอมโบนะครับ 4สวย100เข้า100 4ที่มัน อุตส่าห์อัพมึงแรงทำไมมึงกากจังวะ ตีได้ตอนนะครับเราต้องทำเคลียร์ทิ้งก่อนเลย ไม่รู้ว่าเคลียร์ไม่เคลียร์ได้ไหมน่าจะไม่เคลียร์ได้ แต่มันจะเอาของให้หมดเลย ตีได้ ตีเราพลังเวทจะไม่มีใช่ไหม ไม่ทำเว้ยเดี๋ยวไม่เสียอันตีฟรี ระเบิดไปเลย จะเล่นเคลียร์จนถึงด่านบอสเลยนะครับโอเครอแป๊บ สามารถเคลียร์ได้จบหรือไม่จบก็ได้นะครับโอ้โหเจอบอสตี อะไรวะนี่ ตีข้างบนจ่อ โอ้ตีเข้านิดเดียวเอง เนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยตีเข้าหนึ่งเลยเขาไม่กันวะ นี่ก่อน บัฟตัวเองนะครับทำให้แรงขึ้นโจมตีแบบ 35% อู้ คิดเข้า100แล้วก็ คอมโบ มาฟาร์มต่อ ดูดซับ ตีไม่เข้า ขอบคุณที่รับชมมานะครับเกมนี้ก็เป็นเกมเก่าแล้วถ้าอยากเล่นเล่นนะครับใต้ description อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ ผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อผมก็เล่นได้นะครับเพราะว่าผมไม่ลบแล้วขี้เกียจแล้ว เกมนี้ก็สนุกดีนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า